เข้มขรึม
คือหมากเนี่ยเรารู้โปรไฟล์เข้ามาก่อนหน้านี้ว่าเขาเป็นคนที่เก่งเรื่องกีฬาทุกชนิด เราก็อยากให้เขาเป็นตัวแทนของน้องๆว่าให้สนใจกีฬาว่าเนี่ยพี่หมากมีพลังขนาดนี้น้องๆต้องเอาเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยนะคะก็เลยอ่ะเอาเป็นคนที่เขาเป็นคนที่จะบ้าพลังมุทะลุมากกว่าสองคนนี้หมากมีอะไรฉันลุยก่อน
ด้านกีฬา อ๋อ
จัดการก่อนแล้วก็จะล้มเหลวทุกที
เป็นคนบวกเป็นคนบวกฮะ
แต่ก็ล้มเหลวทุกที
บวก
ก็ล้มเหลวพลาดต้องให้พี่มาช่วยให้ณเดชน์มาช่วยอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือไปใจทำอะไรทำด้วยใจไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาเองเขาก็จะเก่งในเรื่องของการ
พลาดทุกที
หดตัวยืดตัวได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แบบย่อขยายตัวเองได้ครับผม
อ่
ครับก็
แบบอ้วน
า
เหมือนตัวจริงครับก็อยู่ๆก็อ้วนอยู่ๆก็ผอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวพองเดี๋ยวยุบเงี้ยเหรอ เอาตัวจริงเขาเคยเป็นนักกีฬาทีมชาตินะ
ครับผม
ใช่ไหมคะก็ถือว่า character นี้ก็เหมาะกับตัวเองเลยใช่ไหม
เหมาะมากจริงๆอ่านบทอ่านเนื้อเรื่องมาแล้วแบบตกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงรู้เรื่องเราขนาดนี้ทำไมถึงได้สร้างออกมาแล้วมัน เหมือนเราเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจอยู่
แต่มีอยู่นิดนึงที่ให้หมากเขาไปคือเขาจะกุ้มกิ่มเจ้าชู้หน่อยๆในเรื่องเลยไม่รู้ให้ผิดคนหรือเปล่า
ถูกแล้วครับผมถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ไม่ต้องให้ก็มีอยู่แล้ว
คือ ของผมเนี่ยภายนอกอาจจะดูแบบเป็นคนเจ้าชู้อะไรอย่างนี้แต่ว่าความจริงแล้วเงียบๆต้องไอ้นี่ครับผมเงียบ
อ๋อ งั้นวางถูกต้องแล้วใช่ไหม
ซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่นะ
สื่อเยอะสื่อเยอะ
ต้องถามสามคนว่าวันนี้เนี่ยกลายมาเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างของน้องๆเยาวชนนะคะพี่บอยคะ
ครับผม
รู้สึกยังไงกันบ้าง
ความจริงก็ดีใจนะที่แบบว่าเราสามคนได้รับเลือกได้รับเกียรติจากพี่แอนมานะครับให้มา
ครับใช่
เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะความจริงก็คือเป็นความฝันของหมากด้วยใช่ไหมครับเรื่องซูเปอร์ฮีโร่
ครับ ใช่เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเคยดูไอ้การ์ตูนญี่ปุ่นใช่ไหมที่มันมีหลายๆสีอะแล้วก็
อืม พวก Power Ranger อะไรอย่างนี้
Power Ranger จูเรนเจอร์
แปลงร่างตีลังกาบังคับหุ่นยนต์อะไรเงี้ยโอ้โห
อยากเป็นอย่างนั้นบ้าง
อยากเป็นมากเลยครับ
ใช่แบบเพราะความจริงตอนภาคนะพอเราแปลงร่างเราจะแบบเฮ้ยเท่ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อินเหมือนแปลงเองเหมือนกำลังแปลงร่างอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมแล้วก็ความจริงก็พวกเราก็คงดีใจก็คือความดีใจอะครับที่แบบว่าได้รับเรื่องแบบให้มาเป็นเหมือนกับว่าตัวอย่างที่ดีของเยาวชนที่จะได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยครับณ
ใช่
เห็นพี่บอยเล่าถึง
เดชน์ด้วยนะ
ครับ
ตอนภาคตอนบรรยากาศตอนภาค